5, 4, 3, 2, 1.
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 171 หมู่ 4 ตำบลหนองทันน้ำ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ให้บริการ หมู่ 4 บ้านโนนหินแร่ หมู่ 5 บ้านสองคอน หมู่ 6 บ้านสองคอนแสนอุดม หมู่ 8 บ้านรวมไทย หมู่ 10 บ้านศรีเชียงใหม่ หมู่ 11 บ้านแสนอุดมเหนือ หมู่ 13 บ้านหนองคู ตำบลหนองทันน้ำ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 222 คน และมีผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 18 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีพงษ์ฤทธิ์สุขเสริม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีการนำนโยบายการจัดการศึกษาของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 และจุดเน้นนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ตามนโยบายคุณภาพการศึกษา 9 อ สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีจุดเน้น อนุบาลโดดเด่น อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย องค์รวมผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น อาชีพหลากหลาย อังกฤษสื่อสาร ICT ก้าวไกล อนามัยแข็งแรง อากัปกิริยาดี องค์กรแห่งภูมิพลัง ว่าที่ร้อยตรีพงษ์ฤทธิ์สุขเสริม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนหินแร่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ และมีผลการปฏิบัติงานเชิงประจักษ์ดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปีครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และมีการดำเนินงานตามแผน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับผู้เรียนและท้องถิ่น นำหลักสูตรมาบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล งานงบประมาณและงานบริหารทั่วไป ตามหลักบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดี มีการประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา โดยมีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับภาระงานของผู้บริหาร นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมการนำนวัตกรรมศาสตร์พระราชามาใช้ในสถานศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการ ในกิจกรรมการเรียนรู้ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรม PLC กับคณะครู ประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ให้บริการประสานความร่วมมือกับชุมชน งานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายการพัฒนาทั้งในและนอกสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนามาบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัลระดับทองระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ที่มีการบริหารจัดการและดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สัมฤทธิ์ผลต่อการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นองค์รวมทุกด้านและต่อเนื่อง ปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ผลสำเร็จงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 69 อันดับที่ 20 ระดับเขตพื้นที่ 12 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง รวม 24 เหรียญ ผลสำเร็จงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 69 ระดับประเทศ ณ จังหวัดศรีสะเกษ สรุป 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน รวม 3 เหรียญ และผลงานอื่นๆ อีกมากมาย ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ได้รับการคัดเลือกเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูและผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอกุดข้าวปุ้น ประจำปี 2563 จนถึงปัจจุบัน ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนิเทศติดตาม โรงเรียนขอรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง และโรงเรียนขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร ประจำปี 2559 จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก มีวินัยและรักษาวินัย กระทำในสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรม มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ เป็นแบบอย่างที่ดี เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ
ตามไปด้วยใจศรัทธา รวมใจพ้องไทยให้เป็นหนึ่งเดียว